เอ้ย Umma Hana Pim คลิปนี้นะคะ วันนี้เราจะไปทานข้าวเย็นกัน ดูสิว่าวันนี้อาป้าจะพาเราไปทานข้าวอะไร ยังไงก่อนที่จะไปชม กดติดตาม กด ไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ฝากแชร์ด้วยนะ ไปทานข้าวกัน มีรีสอร์ทเยอะมากนะคะที่นี่ ก็อยู่ในเมืองอินชองนา International City อันนี้จะเป็นแกงเนื้อ แกงเครื่องในเนื้อนะคะ เดินพรมแดงไปเลยสิคะเธอ เดินปกติโลกไม่จำต้องเดินแบบนี้ค่ะ มาถึงรีสอร์ทแล้วนะคะอาป้าไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยค่ะ สั่งออเดอร์แล้วค่ะ ชื่อร้านอะไร อุ๊ย sorry What's name ป้า What's name?
요가네, 요가네,
Slowly.
요가네,
ยูกาเน่ What's name?
요가네. This,
ยูกาเน่
this restaurant, 요가네.
อ๋อ นี่นะคะ เขาเป็นแฟรนไชส์ไหมป้าดิ
Yes.
เนี่ยเป็นแฟรนไชส์นะคะ รีสอร์ทเนี้ยเป็นแฟรนไชส์
Special chicken.
Chicken
Chicken menu.
นี่นะคะ เมนูมีอะไรบ้าง เมนูแรกนะคะ อันนี้เป็น service หรือว่าออเดอร์
뭐다?
อ๋อ อันนี้ออเดอร์นะคะ
괜찮아.
3,000 วอนนะคะ ก็ประมาณ 90 บาท นี่ค่ะ ไข่ตุ๋นเกาหลี
This 유관에
คำ
very famous.
มาแล้ว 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 มาเลยจ้า โอเค
그냥 먹어도 됩니까?
네, 바로 드셔도 됩니다.
아,
네.
우와.
โอ
How can it?
้ Later, later. กินเหมือนพะแนง พะแนงกินเหมือนพะแนงเนื้อเหรอ เดี๋ยวมาม่าลองชิมดิ
그래 보셔.
เหมือนจริงๆขนมจีนแกงเขียวหวาน เป๊ะ <laughs> ทานด้วยกัน กระทะเมื่อกี้ที่เราทานกันนะคะ คือคนเกาหลีเนี่ยวัฒนธรรมของคนเกาหลีคือเขาจะมีเครื่องเคียงเนี่ยก็จะเป็นพวกกิมจิไว้ให้เรา service ตัวเองอยู่ที่บาร์นะ แต่เราคนเกาหลีเขาจะสั่งอาหารแค่เมนูเดียวเป็นกระทะใหญ่ๆเลย แล้วเขาก็จะทานเป็นพวกแบบว่าเนื้อข้างในก่อนนะคะ ทานเนื้อทานผักทานอะไรให้หมด จนเหลือแต่น้ำซุปหรือเครื่องที่เหลือเป็นพวกเครื่องผัดอะเหลือเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาอะเราอะสามารถที่จะสั่งเป็นเส้นมาม่าเส้นราเมงหรือสั่งข้าวก็ได้เพื่อจะมาคลุกกับน้ำที่เหลือค่ะ น้ำที่เหลือแล้วเขาก็จะกินให้หมดเลยเขาจะไม่เหลือคนเกาหลีวัฒนธรรมคือต้องกินให้หมดเลยไม่ให้เหลือมาแล้วกลับมาแล้วนะคะนี่เมื่อกี้เขาเอาไปคลุกให้เรา นี่โอเคเนี่ยค่ะเขาก็จะเอาไปคลุกเอาข้าวลงไปผัดให้เราอีกรอบหนึ่งคือเขาจะเป็นคนเกาหลีก็จะเป็นคนที่รู้จักคุณค่าของเงินนะคะกินก็จะต้องกินให้หมดจะไม่ให้เหลือเนี่ยนะคะลองดูซิ
아, 아, 네네.
เขาก็เอาเนื้อสัตว์เนี่ยออกแล้วก็เอาแต่ข้าวโอเค เมื่อกี้เนื้อสัตว์เหลือเขาก็จะโกยไว้ให้เรา เขาก็จะเอาเฉพาะข้าวผัดอย่างเดียว โอเค อันนี้ ลองดูรสชาติเป็นไง มีที่ใส่ข้าวโพดไปด้วยนะ อร่อยมากๆ อ๋อ เมื่อกี้อาป้าออเดอร์ข้าวกับข้าวโพดค่ะ วันนี้ก็ทริปที่มาทานข้าวนะคะ จบเรียบร้อยอิ่มอร่อยกันทุกคนนะคะ แล้วยังไงอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องของ Umma Hana Pim เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ 안녕히가세요.